หวัดดีค่ะเท่าแก่อยากได้วัวดำกระป๋อง
เอาวัวดำกระป๋องค่ะ เออ
เธอคือเจ้าหญิงแปลงร่าง
อาหมวย <laughs> ฮอบบิทน้อยของฉัน <laughs>
อ้า ได้เจอกันแล้ว นอกจากสอนโรงเรียนเด็กประถมแล้ว
อืม
ฉันจะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงให้เด็กๆฟังด้วยเธอล่ะทำงานอะไร
อ่า ฉันเออ บอกไม่ได้
เธอไม่อยากพูดหรือมีคนไม่ให้เธอพูด
พี่ติงสามีของฉันไม่ให้พูด
โธ่เธอแต่งงานแล้วนี่เอง เธอสวยขนาดนี้สามีคุมเข้มแน่เลย ฝันคืนเจ้าของ
ฮะ ไม่นึกเลยว่าฉันจะได้เจอมัน ถ้าแม่ฉันเห็นก็คงจะดี
เป็นอะไรเธอเสียใจเหรอ
เปล่าหรอก ฉันแค่คิดถึงแม่นะ ฉันได้ฟันซี่นี้คืน ฉันดีใจมากเลย
อืมไม่เสียแรงที่ฉันปีนขึ้นไปหาฟันให้เธอขี้นกเปื้อนเต็มตัวเลย
<laughs> ขอบใจมากเลยนะ
<laughs> ตอนแรกฉันเคยสงสัยเธอนะนึกว่าเป็นสิบแปดมงกุฎ แต่พอคุยกับเธอนานเข้าฉันคิดว่าเธอจริงใจไม่เหมือนสิบแปดมงกุฎ
ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนจากใจจริงนะ
ฉันรู้สึกได้นะ
อืม
คนเราจริงใจหรือเปล่าหลอกกันไม่ได้หรอก
อืม
เธอจริงใจเหมือนกับเด็กๆฉันกลัวเธอโดนหลอกไม่กลัวเธอหลอก เฮ้ยแย่แล้ว
มีอะไรเหรอ
ตายแล้ว
ฮะ
ฉันเด็ดดอกลีลาวดีมาให้แต่ว่าโดนทับจนแบนเลย
โอ้ ว้าว ฉันอยากได้อะ อืมกลิ่นเดียวกับความทรงจำในวัยเด็กของฉันเลย
มิตรภาพที่จริงใจสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นกันแล้ว
เขาสองคนเป็นกระต่ายสีขาวแสนบริสุทธิ์
เราแอบถ่ายพวกเธอแบบนี้ฉันฉันรู้สึกว่าตัวเองเลวมากเลยอะ
มิตรภาพของพวกเขาเหมือนกับรักแรกพบ
เราต่ำช้าขนาดนี้ทำเกินไปหรือเปล่า
สังเกตการไปเรื่อยๆ
自从遇到你，一夜同場交技，最後卻想起，唯獨你從未遠離。
自從遇到你，命運無從躲避，想照料。